สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นช่วงค่ำของวันที่ 10 ตุลาคม 2564 นะคะ วันนี้มะลิก็มีอะไรหลายๆอย่างนะคะ เกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภ ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาล ท่านได้เมตตานะคะ ก็มีท่านผู้ชมฝากถามเข้ามา อยากจะดูอักษรย่อตัวเลขโชคลาภปู่ฤาษีนะคะ มะลิก็จัดให้ตามคำขอของท่านผู้ชมนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะให้ขอโชคลาภเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างนะคะ ของปู่ฤาษีนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทักแชทแอดไลน์เข้ามาถามได้นะคะ มาบอกได้นะคะ มะลิมีโอกาสก็จะกราบเรียนขอปู่ท่านให้นะคะ ท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างเนาะช่วงนี้ สบายดีกินข้าวหรือยังเนาะ ช่วงนี้ก็ต้องรักษาสุขภาพให้มากๆนะคะ ก็ด้วยความคิดถึงด้วยความเป็นห่วงท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็มีข่าวเกี่ยวกับน้ำท่วมด้วย ยังไงก็ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ปกปักรักษาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ให้พ้นจากภัยพิบัติทั้งหลายนะคะ แล้วก็ขอให้มีโชคลาภมีกินมีใช้ไม่ขาดนะคะ สำหรับโชคลาภในวันนี้จัดให้ตามคำขอของท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมที่ได้ขอมานะคะ ก็เป็นอักษรย่อโชคลาภให้ท่านผู้ชมได้แปลเป็นเลขเป็นตัวเลขนะคะ อักษรย่อนะคะ แปลเป็นตัวเลขนะคะ เห็นแล้วแปลเป็นตัวไหนเนาะ ก็วิเคราะห์ดูนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเห็น อักษรย่อเป็นตัวไหนเนาะ ก็มีเป็น ลายมือปู่เขียนให้นะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ ตรงคำว่า รวยๆนะคะ ขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ นั่นก็คืออักษรย่อนะคะ ก็แปลเป็นตัวเลขโชคลาภช่วยกันนะคะ ดูแล้วถ้าแปลเป็นตัวเลขก็มีแค่2หางนะคะ เป็นแค่2เม็ดนะคะ ก็ ถือว่าเป็นอักษรย่อแปลเป็นตัวเลขได้ไม่หลายตัวนะคะ ถูกใจสำหรับคนงบน้อยนะคะ ถ้าแปลได้ก็แปลช่วยกันนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกด้วยก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ถือว่าเป็นสะพานบุญโชคลาภนะคะ ดูไปใจเย็นๆสบายๆนะคะ บางท่านก็เคยมีโชคลาภเกี่ยวกับการดูอักษรย่อโชคลาภนะคะ บางท่านก็เคยมีโชคลาภเกี่ยวกับอักษรย่อโชคลาภ ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมบางคนเห็นแล้วรู้เลยนะคะ หรือว่าเป็นคนมีเซนส์นะคะ แปลได้3ตัวเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญของท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ปู่ท่านได้เมตตาเขียนให้ สำหรับท่านผู้ชมพิจารณาดูแล้วก็คล้ายๆกันหมดนะคะหรือว่า ตัวเลขจะเป็นไปในทางเดียวกันทั้งหมดนะคะปู่ฤาษีท่านเมตตาให้นะคะ ก็ลองเอามาเปรียบเทียบกันวิเคราะห์ดูนะคะ สำหรับอักษรย่อข้างบนนะคะถ้าแปลเป็นตัวเลขก็ถือว่า เป็นเลข3ตัวนะคะถ้าข้างล่างก็เป็นเลข2ตัวนะคะ ข้างล่างก็จะดูชัดเจนนะคะส่วนข้างบนก็จะยังไงอยู่นะคะก็ดูไปนะคะท่านผู้ชม ถึงแม้ท่านผู้ชมจะไม่ซื้อก็ถือว่าวิเคราะห์ไปดูไปนะคะเผื่อจะไปตรงใจกับท่านผู้ชมนะคะก็ถือว่าเป็นการรวบรวมโชคลาภที่ปู่ฤาษีท่านให้ ในวันที่ 16 ตุลาคมนะคะก็จะสรุปครั้งเดียวนะคะ การสรุปให้ท่านผู้ชมรวบรวมนะคะรวบรวมแล้วก็สรุปเอาเลยนะคะ บางท่านก็โดนใจก็มีนะคะซื้อลอตเตอรี่ไว้สักหนึ่งใบก็ยังดีนะคะบางทีถูกรางวัลที่1นะคะไม่แน่นะคะท่านผู้ชมดวงคนจะรวยนะคะดวงคนมีโชคมีลาภนะคะ ก็ขออนุญาตแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ รับทราบนะคะสำหรับวันปีใหม่ในวันที่ 1 มกราคม 2565 นะคะ ปู่ท่านเปิดรับแขกเปิดทำพิธีต่างๆเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะคะก็ขอแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะในวันที่ 1 มกราคม 2565 นะคะวันปีใหม่นะคะ ปู่ท่านก็จะเปิดรับแขกเปิดทำ พิธีอย่างเป็นทางการนะคะ มี อะไรหลายๆอย่างนะคะมาริก็จะมาบอกให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ CHANNEL มาตลอดนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ โชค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  โชคโชคโชค